เสนอเมนูตำบักหุ่งพี่น้องตำพริกก่อนจ้ะ ตำพริกให้แหลกๆก่อนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วใส่ขี้เลนลงไปพี่น้องใส่ผักขี้เลนบีบบักนาวลงไปจ้า ใส่ชูรสลงไปค่ะเพื่อนๆใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ปลาร้าลงไปจ้าใส่หลายแซ่บหลายนัวหลายพี่น้องเสร็จแล้วใส่ปูดองลงไปพี่น้องใส่ปูดองลงไป ใส่ปูดองลงไปแล้วก็ใส่ บักหุ่ง ใส่มะละกอลงไปจ้า ทั้งถ่ายเองถือกล้องเองพี่น้องจ้า <laughs> นะจ๊ะยั่วจ้ะยั่ว เผ็ดมื้อนี้ตำบักหุ่งเผ็ดมากมากเลยล่ะพี่น้อง เผ็ดเป็นตาหน่ายเลยล่ะจ้า เป็นอันว่าเสร็จพี่น้องซิม แซ่บ ใส่จานมาเลยพี่น้อง